คุณแม่ขึ้นห้านขึ้นเวที
ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เจริญ เรียนมายังท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน และขอสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติ พวกดิฉันสรภัญญาคณะเพชรใสขวัญใจกอกแก้ว ซึ่งเมื่อนี้ได้เดินทางมาจากบ้านกอกแก้วหมู่ที่สองตำบลดงสิงห์อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด มาในมือนี้จะได้มาขับร้องสรภัญญารวมสามบทกลอนต่อไปนี้ขอเชิญทุกทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
กลอนบังคับครับสามกลอน กลอนมาลาดวงดอกไม้ กลอนสดุดีนายหลวง แล้วก็กลอนท่องเที่ยวเมืองขอนแก่น
บายสีอุ้มดอกไม้
คนกิ้งลุก
บายสี พุ่มดอกไม้ ยกถวายเนื้อเกศา สิบนิ้วขอ วันตา สิบนิ้วขอวันทากราบบูชา น้อมสักการ บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธสุวิสุทธาธิการ พระธรรมนำประทาน พระธรรมนำประทานเสียงประสานไพเราะดี บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ช่วยดำรงคงความดี ขอบุญอันส่วนนี้ ขอ บุญอันส่วนนี้จงเกิดมีแก่ข้าเถิด